กำลังลงลิฟต์ terminal ไปเที่ยวด้วยกันไหม หัวหน้าคณะพานักกีฬาเหรียญทองมาเที่ยว ห้าง <laughs> โอ้หลายชั้นเลยนะเนี่ยเวียนตาเวียนหัวแล้วยังนะ
จะไปทางนั้นหรอลงรถไปตรงนี้ไม่ได้หรอ ทำไมจะไปชั้นจีทำไม
ฮะ
รถเราอยู่ทางนู้นเออรถเราไปทางนี้ไปเราไปที่รถก็จะพาไปที่รถ เราไม่ได้ลงไปชั้นจี
วันนี้นักกีฬาเหรียญทอง เราเดินเลาะห้าง
เราห้างค่ะด้วยการแบบชมแล้วก็กิน
โอ้
ไม่ทันอะไรเพิ่มความสุขให้ตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ แล้ววันพรุ่งนี้ส่งกำลังใจไปให้ เหรียญทองสั้นสตรีนะครับ โอ้ อืม อืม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  เอาหลงทางกันหรือเปล่าเนี่ยคณะนั้นไปไหนจอด
เราก็จะพาไปช่วยจำว่าทางนี้นะ เพราะเรามาเราก็เข้าประตูมาก็เป็นสปอร์ตเวิลด์ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่หนุ่ม่เอ
ใช ใช่
อพอลงไปชั้นจีเราก็จะ
โอ้โห
พาไปที่จอดรถ
ไปลองดูกระเป๋าที่สวย กระเป๋าสวยเสื้อผ้าสวย ลายตายัง <laughs> เอ่อ มามีผู้นำทางเก่งไม่มีหลงทางนะ เยี่ยมครับน้ำยาม มาผ่อนคลายหลังจากที่คว้าเหรียญทองมาสองเหรียญทั้งบุคคลและก็ทีม ในประเภทปืนสั้นชนวนกลาง ที่น้ำยามเคยมีโอกาสได้ เข้าไปสู่ชิงแชมป์ประเทศไทยตอนนั้น ปีนี้ได้เพราะครูดี โค้ชดี ปืนดี โอ้โหดูข้างหลังด้วย โอ้โห ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างดูข้างบนดูข้างบนดูข้างบนนู่น โอ้โหโอ้โห ข้างบนข้างบนข้างบนอืม เที่ยวห้างเที่ยวห้างเที่ยวห้าง นี่ ดูคนนำทาง ช่อง น้องก้อย ผู้บุกเบิกวงการกีฬายิงปืนมาด้วยกัน อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรที่ถ่ายรูปให้ดูตรงตอนแรกๆนะ นี่ เขาเรียกหออะไรนะน้องก้อยเนี่ย
อ่าหอ
ไอเฟลหรือเปล่า
หอ หอ ไม่เรียกว่าหอ
ไอ
หอเจ้าไม่ไหน
หอไอเฟลเมืองโคราชใช่ไหม อือหือ อืม
ตรงนี้เรามาแล้วนะนี่
อือหือ หรูหรามากเลยไม่ได้ห้องน้ำอะเนาะ ห้องน้ำนี่มีระบบเซ็นเซอร์ล้างมือ
ใช่นะใช่แล้วก็ที่กดนะมีเป่าลมด้วยนะคะ
เออ ใช่มีเป่าลมด้วยแล้วทีนี้แชมพูอะไรต่างๆนี่โอ้โหหยด
อ่า ใช่
auto
ค่ะ
อืม อืม แถวขอบคุณในความสวยงามของทางห้างแล้วมีโอกาสจะมาแวะอีกนะท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม วันนี้วัน ฉลองเหรียญทองวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งเหรียญทองครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาพบกันนะครับสวัสดีครับ